สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับโดยการเผยแพร่แถลงการณ์จากทำเนียบนายกรัฐมนตรีของอิตาลีนะครับ เป็นแถลงการณ์ของนายกรัฐมนตรีมาริโอ ดรากีที่ได้ไปยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งต่อประธานาธิบดีเซอร์จิโอ มัตตาเรล่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งมัตตาเรล่ารับทราบแล้วก็ขอให้มาริโอ ดรากีนั้นยังคงปฏิบัติหน้าที่รักษาการต่อไปโดยยังไม่มีการระบุอย่างชัดเจนว่าตัวประธานาธิบดีนั้นซึ่งมีอำนาจในการหาผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือว่าจะเลือกเส้นทางการยุบสภาจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนดนั้น ตัวทางด้าน ประธานาธิบดีเซอร์จิโอ มัตตาเรล่านั้นจะเลือกวิธีการแบบใดนะครับ หากมีการยุบสภาเพื่อมีการเลือกตั้งทั่วไปก่อนกำหนดหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดขึ้นระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้ซึ่งจะเป็นครั้งแรกตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่อิตาลีนั้นจัดการเลือกตั้งในฤดูใบไม้ร่วง ทั้งนี้เสถียรภาพภายในรัฐบาลของอิตาลีนั้นสั่นคลอนอย่างหนักตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่ามาริโอ ดรากีแสดงความจำนงขอลาออกจากตำแหน่งโดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลนั้นขาดเอกภาพอย่างสิ้นเชิงจากการที่พรรคร่วมรัฐบาลขนาดใหญ่ที่สุดก็คือพรรคกระบวนการห้าดาวซึ่งดำเนินนโยบายประชานิยมเป็นพื้นฐานเนี่ยเรียกร้องมาริโอ ดรากีเพิ่มการช่วยเหลือครัวเรือนในประเทศที่กำลังประสบความเดือดร้อน จากภาวะเงินเฟ้อแต่ว่าผู้นำอิตาลีมองว่านั่นหมายถึงการที่รัฐบาลต้องเพิ่มการกู้ยืมส่งผลให้พรรคกระบวนการห้าดาวนั้นปฏิเสธในการที่จะสนับสนุนรัฐบาลต่อไปนะครับ แม้ว่าทางด้านเซอร์จิโอ มัตตาเรล่าพยายามซื้อเวลาด้วยการขอให้มาริโอ ดรากีนั้น แถลงต่อวุฒิสภาและก็สภาผู้แทนราษฎรอย่างไรก็ตามเนี่ยครับประธานาธิบดีสามารถยื้อการลาออกของมาริโอ ดรากีเอาไว้ได้เพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเมื่อผู้นำอิตาลีแถลงต่อวุฒิสภาเมื่อ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วหลังจากนั้นก็มีการลงมติของที่ประชุมแม้เสียงข้างมากยังคงไว้วางใจต่อมาริโอ ดรากีให้ดำรงตำแหน่งต่อไปแต่ว่าการที่วุฒิสมาชิกสังกัดพรรคร่วมรัฐบาลใหญ่ที่สุดสามพรรคก็คือพรรคขบวนการห้าดาวพรรคสันนิบาตและพรรคฟอร์ซ่าอิตาเลียร่วมกันบอยคอตการลงมติในครั้งนี้ ต่อมาเนี่ยครับก็เลยทำให้มาริโอ ดรากีแถลงต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพียงว่ายืนยันความตั้งใจเดิมเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับที่สื่อถึงการลาออกจากตำแหน่งแล้วเดินทางไปพบกับทางด้านเซอร์จิโอ มัตตาเรล่านำไปสู่การสิ้นสุดยุครัฐบาลของมาริโอ ดรากีซึ่งได้รับการขนานนามว่าซูเปอร์มาริโอจากผลงานก่อนหน้านี้ในฐานะประธานธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี นะครับ มาริโอ ดรากี้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการทาบทามของ เซอร์จิโอ มัตตาเรล่าเนี่ยครับถือเป็นผู้นำรัฐบาลคนที่ ห้าสิบเก้า ในประวัติศาสตร์ของอิตาลีเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกคนที่สามในรอบเกือบห้าปีและเป็นรัฐบาลชุดที่เจ็ดภายในระยะเวลาเพียงแค่สิบปีเท่านั้นนี่แหละครับท้ายที่สุดนั้นเนี่ยทางด้านมาริโอ ดรากี้นั้นเนี่ยครับก็ลาออกนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการแถลงต่อวุฒิสภานั้นเนี่ยตัวเขาก็บอกว่าถ้าอยากจะให้เขานั้นอยู่ต่อนั่นก็คือหมายความว่าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดนั้นเนี่ยจะต้องกลับมา ร่วมหัวจมท้ายหรือว่ามีความสามัคคีกันมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับในการที่จะร่วมกันพาประเทศเนี่ยไปสู่เรื่องของ สภาพที่ดีกว่าปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ปรากฏว่าอิตาลีนั้นเนี่ยครับเป็นหนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับอัตราหนี้นั้นสูงกว่าค่า จี ดี พี เนี่ยอย่างมากมายแล้วก็กำลังขอกู้ยืมเงินจากทางด้านสหภาพยุโรปซึ่งเวลานี้สหภาพยุโรปเองนั้นก็ยังไม่ได้อนุมัติเงินกู้ให้กับทางด้านอิตาลีแล้วก็นี่แหละครับที่มาริโอ ดรากี้นั้นไม่ยอมเพิ่มเงินช่วยเหลือภาคครัวเรือนเนี่ยให้กับทางด้านประชาชนคนอิตาลีก็เพราะมองว่า รัฐบาลนั้นต้องไปกู้เงินมาเพิ่มนั่นเองทั้งๆที่เรื่องของการกู้ก่อนหน้านี้ก็มีวงเงินที่สูงมากพอสมควรอยู่แล้วดังนั้นจุดนี้แหละเป็นจุดแตกหักทำให้สามพรรคร่วมรัฐบาลนั้นก็ไม่เอาด้วยกับมาริโอ ดรากี้สุดท้ายตัวเขานั้นก็ยื่นหนังสือลาออกอีกครั้งหนึ่งกับทางด้านเซอร์จิโอ มัตตาเรล่าซึ่งเป็นประธานาธิบดีของอิตาลีครับ